เอาโดดกันสิเฮ้ยผ่านเมืองใหญ่ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วโดดกันเนี่ย
ผมไม่กดมากด้วยเอาดิ <laughs> วัดดวงไง
วัดดวง
นี่มากเลยซากปรักหักพัง มันมีเมืองอ่ะตรงนี้มันมีเมืองอ่ะในแมปมันมีเมือง วาดมาทำไมวาดไม่ให้เล่น <laughs> จะวาดมาเพื่อ
วาดไว้พันนั้น
<laughs> เบอร์สี่ไม่กดติดตาม <laughs> ไม่โดดท้ายเครื่องก็เลี้ยวตามมา
เอาไปไหนฮาโปเอลอ่ะ หรือลงตรงนี้
ลงเนี้ยอะชว
มีคนนะ
บ
มีคนนะเห็นปะ
มีไหม
เต็มตี้เลย
ฮะ
เต็มตี้เลย
ไหนวะ ไอ้เหี้ย
มันอะข้างหลังอะ
มีเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เลยแม่งเลยเหี้ยไม่ต้องห่วง
เอาเลยเอาเลย กลัว ได้มาเฟียอิตาลี
แต่ว่า ก่อนที่จะบวกกับมันอ่ะไอ้เหี้ยปืนไม่มีสักกระบอกเลย
นี่พี่ได้มาเฟียอิตาลีมาแล้ว
มันขับรถหนีปะใช่ปะ สัตว์ มันไปหมดเหรอพี่ไปหมดสี่ตัวไหม
ไปแล้วไปแล้วไปเต็มรถเลยไปเต็มรถเลย
ใช่เหรอ
เอา
ใช่
ไอ้เหี้ย
ไปเต็มรถเลย มันไม่สู้
ไฟแนบเลย
ลองสู้ดูดิ
ทำสู้นะรับรองกูนี่แน่นอน
ดูดิ ไม่รู้อะกับปืนผมก็เต็มระบบเหมือนกันนะ
เอ อ ไม่ได้เล่นเก่งหรอก จะกล้าบวกให้เพื่อนกลัวแค่นั้นหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเหลือเหรอ
ไม่ผมเนี่ยยิง
หมด
ปืนลั่นเมื่อกี้
วงอยู่ไม่ไกลกับเราเท่าไหร่นะวงอยู่ที่เบอร์4
ทีแรกอาจจะวิ่งไปนู่นเลย
เมืองโน้นเลยใช่ไหม
ใช่จะลอยไปนู่นเลยสรุปไม่ได้
ลงมาเล่นกับพวกนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะบอกว่าเหงาจังเลยเกมนี้ไม่มีใครยิงเลยอะไรอย่างงี้ แวะเล่นกับมันหน่อย
ใช่
มันมาแวะกับเรา
เอาละ
มาแล้ว
เราลงนี่อยู่แล้ว
ประมาณว่าเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เรา
ไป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 
ก็เหมือนเราอะตอนลงอะ
ก็เคยทำนะโดดลงแล้วเอารถไป บ่อยเลย หลังๆก็บวก ขี้เกียจเพราะขี้เกียจไป <laughs> ลงเสร็จก็ขี้เกียจแล้วเอาเลยดีกว่า
ใส่แม่งเลยดีกว่า
ไปเราถึงเวลาต้องไปแล้วล่ะ ไม่มีของแล้วของหมดละ ไปไหนต้องลงไปโฮเซนหรือว่าไปคุกหรือว่าไปไหนหรือว่าจะ ไปฟาร์มก่อนแล้วค่อยกลับมาเข้าวง
เดี๋ยวสิขอดูก่อน
เพราะวงมันไม่ได้ไกลมากอะ
ไอเนี้ย ไปหาเบอร์สี่ก็ได้รวมทีม
อ๋อเหรอนึกว่าจะฟาร์มบ้านเล็กบ้านน้อยแถวนี้ไปก่อนแล้วค่อยเข้าวงเพราะวงมันไม่ไกล ที่จริงมันจะไปโฮเซนนะเพราะว่าวงมันไม่ไกลจากโฮเซนเท่าไหร่ ขอฟาร์มแถวนี้อีกหน่อยแล้วกัน
งู
อะไรถูกนำออกเนื่องจากการเล่นผิดปกติ
อ้าว
หูใคร
นั่นนะ หายไปละ ไม่รู้ใครไม่ใช่ตี้เรา
ที่กระโดนแรงงาน
โดนแบน
ไหนไหนว่ามันยิงได้เนี่ย
เรียบร้อย
ตรงพี่มีคนเหรอ
ใช่ตัวที่โดนแบนไง
เหรอ
อ๋อ
มันอยู่ใกล้เลยเหรอ
อืมอยู่หน้าพี่เนี่ยตอนแรกพี่
พี่จำชื่อมันได้เหรอ
ใช่พี่จำแคลนได้ <laughs> มันมายืน AFK อยู่ตรงนี้
อย่างนี้นี่เล่นโปร เฮ้ยเออผมว่าจะส่งให้พี่ดูอ่ะ ไอ้เหี้ยผมไปเล่นอาร์เคดอันนั้นผมไปเจอโปรไอ้เหี้ย AK คูณ6ยิงทะลุ smoke อ่ะสุดยอดแล้วไม่ซูมด้วยแบบว่าไม่ซูมออกด้วยนะซูมเข้าอ่ะ
โอ้
ใส่โหดว่ะ
ซูมแบบ อันนี้เลยอ่ะไอ้เหี้ยยิงอย่างนิ่งอ่ะเข้าหัวทุกนัดอ่ะ
ไอ้เมื่อกี้ ไอ้ที่นั้นคือรถสีอะไรอะรถสีไอ้มา รถจิ๊บใช่ไหมไม่ใช่รถขาวใช่ไหม
รถจี๊ปรถจี๊ป
ไม่มีรถมาเลยอะพี่ผมจะไปยังไงเนี่ย
ไม่ได้แยกกับตัวใช้โปรไงตัวใช้โปรโดนแบนเมื่อกี้ใช้รถขาวน่าจะรถขาว เพราะรถจอดอยู่ โดนแบนปุ๊บมายืน AFK อยู่ข้างๆเข้าทางพอดีเลย
ไอ้เหี้ยต้องหากระเป๋าสามว่ะ
รู้สึกเก็บของน้อยลงเหรออ๋อปืนจ่า
ใช้ปืนจ่า
ปืนจ่าโคตรเปลืองเนื้อที่เลย ไปดีกว่า ต้องไปรับใครบ้างเนี่ย
เพื่อนมารับผมอะ
โอเคงั้น
เพื่อนพาไปหารถหน่อยดิ
ใครถึง <laughs> พี่ถึงใครก่อนก็รับคนนั้นก่อนแล้วกัน
รับพี่เชาเลยผมไปกับเพื่อนได้
ได้ได้ได้ แบบพี่เชาเลยว่ะ
มีรถสี่เหลืออยู่
แดกน้ำเยอะปวดเยี่ยวอีกแล้วกู
เพื่อนมันมารถสี่นี่แหละ
วิ่งวิ่งเปิดกระเจียวเยี่ยวเลย ระวังรูดซิปหนีบไข่อะนะ วอนมันนอน เอาดิ เอาดิ <laughs> เอาดิ ไม่เบรกอะเอาดิประสานงานก็ได้เอาดิ ยังไงอะถ้าเราชนกันแล้วเราดาวสองคนอะเดือดร้อนพี่เชานุ่น
มีเสียงรถมา เสียงรถมา จิ้มจิ้ม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้ตีเลยไอ้ตีนั่นแหละ น็อกหนึ่งพี่จะน็อกแล้วไม่น็อกไอ้เหี้ยพี่
อยู่หลังบ้านไปหลังบ้านแล้วไปหลังบ้านแล้วไปหลังบ้านแล้ว
ใครเฮ้ยใครยิงรถอ่ะอุ้ยใครยิงรถอ่ะ
รถมันยิงอยู่นานแล้วเอ้ยมดระวังหลังบ้าน โอเค
น็อกหนึ่ง พี่อ้าว
มาแล้วพี่มาแล้ว
ไอ้เหี้ย ได้ไหมได้ไหม
ตัวเดียวอีกตัวเดียว ฟังนะ
ได้ไหมเดียเก็บได้ไหม
ในบ้าน มันอยู่ในบ้าน
หาอีกตัวหนึ่ง
โอ้เพื่อนเพื่อน
ในบ้าน อยู่ในบ้านพี่ระเบิดได้นะห้องนู้นห้องนู้น อะห้องในนู้นที่มันยิงผมอะ
ยิงมันก่อนนะไอ้สัตว์แต่แบบ
ตัวไกลๆนะระวังด้วย
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันบั๊กหรืออะไรไม่รู้อะตอนมันอยู่บนรถอะผมยิงมันโคตรเยอะเลยแม่งโดดลงมาได้เฉย
เออ
ไม่น็อกไม่อะไรด้วยเนี่ยพี่เห็นเปล่าเห็นปืนไหม
อ๋อเจอแล้วนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีระเบิดไหมล่ะ
นี่
อ้าวแล้วพี่ไม่ใช้อะ เนี่ยมันใช้แล้วเนี่ย
มันใช้ไม่ได้หรอก
เนี่ยเออดูดิ
เห็นไหม
เนี่ย พี่ต้องง้างพี่ต้องอันนี้ไว้ด้วย พี่ต้องแกะสลักด้วย ยิงเข้าไป มันจะออกซ้าย ยิงยิงยิง มันยิงด้วย เจอนะขวามือ
ไม่มีไปแล้ว
อ้าวไปไหนแล้ววะ ไอ้ตัวเดียวอันเนี้ยเฮ้ยซ้าย โอเค ยิงได้พี่มันหมดกระสุนแล้วสวยเหลือตัวเดียว
โอ้โหเรียบร้อยล่วง ไอเดียอยู่ตรงบ้านตรงเพื่อนเบอร์สี่เลย มันอุ้มเบอร์สี่วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
เฮ้ยมันเอาตัวอุ้ย
<laughs> มึงอุ้มเพื่อนกูทำไม
เหี้ย
มึงอุ้มเพื่อนกูทำไม
พี่มันมีคนมาอีกนะ มีคนมาอีกนะมีคนมาอีก
มี
ดึงก่อน
ที่อื่นมาอีก
<sighs>
กูตายฟรีเลยระเบิด
เอ้ยอย่าคลานหนีดิ
ทันอยู่
ไม่ได้ฮิวสักที
ได้อยู่
โอ้โหมันอ้อมมาแล้ว
เฮ้ยมันออกมาแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วพี่
ไปแล้ว
ทันแต่ก็น็อกเหมือนเดิม
วิ่งซิกแซก แอบ
พี่จะโดนเอานะ นี่ไง
โอ้โห
แล้วทันแต่ก็น็อกเหมือนเดิม
เอ้
รถหนีไปเลยพี่
ย
มาแล้วมันมา
ตาย
โอ้โหอีกหลังเข้าอีก
โอ้หลัง
เต็มที่อ่ะ
เอออะไรนี้เนี่ย
ไม่มีตัวเลือกอ่ะเราโดนล้อมทุกทางเลย